พึ่งพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้ดี มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตของตน ให้ตั้งมั่นอยู่ภายใน อย่าส่งใจออกไปข้างนอก การปฏิบัติธรรมนี่ ความมุ่งหมายที่พระศาสดาทรงสั่งสอน ก็เพื่อที่จะให้ผู้ปฏิบัติธรรมนี่ ได้รู้แจ้งในชีวิต ของตัวเองนี่แหละตามเป็นจริง ก่อนรู้สิ่งอื่น นอกออกไปจาก กายใจนี้นะ เมื่อรู้แจ้งในกายและจิตนี้ ตามเป็นจริงแล้วก็ย่อมสามารถ ที่จะรู้ แจ้งใน สิ่งอื่น ซึ่งอยู่รอบๆตัวเนี่ย ที่มันยังหลง สิ่งภายนอกต่างๆอยู่นั่น ก็เพราะเหตุว่า มันไม่รู้แจ้ง ในอาการของร่างกายและจิตใจนี้เองนะ มันรู้แต่เพียง เอกเทศ มันไม่รู้รอบ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องอาศัยการสดับตรับฟัง บ่อยๆบ้าง แล้วการฝึกจิตใจ ให้สงบระงับบ้าง เพื่อจะได้เกิดปัญญา เมื่อปัญญาบังเกิดขึ้นแล้ว มันก็จึงรู้แจ้งในชีวิตนี้ตามเป็นจริงได้ อันรู้ตามสัญญานั้น ใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละ ว่าอันนี้คือตา อันนี้หู อันนี้จมูก อันนี้ลิ้น อันนี้กาย อันนี้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเหล่านี้นะ ใครก็รู้ทั้งนั้นแหละ แต่รู้ด้วยวิญญาณ จำไว้ได้ด้วยสัญญา มันไม่ได้รู้แจ้งด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นมันจึง ปล่อยจึงวาง อัตภาพร่างกายนี้ลงไม่ได้ จึงได้หลงสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนั้น แม้ว่าจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้รับคำตักเตือน สักกี่ครั้งก็ตามบางคนนะ ไม่ตื่นตัวเลย ยังไม่สามารถที่จะ ควบคุมความรู้ความเห็น อันที่ได้ยินได้ฟังนี่ให้เป็นปกติสม่ำเสมอไปได้ ก็ให้พึ่งพากัน เข้าใจโดยสรุป ว่า ความทุกข์ ทั้งหลายหรือความวุ่นวายทั้งหลาย มันเกิดจากอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น อันนี้กล่าวโดยสรุปแล้วนะ ความทุกข์กาย เหตุที่จะได้มาอาศัยอยู่ในร่างกายอันนี้ ก็เพราะว่าดวงจิตตรงนี้แต่ชาติก่อนมันก็ไม่รู้แจ้ง ในกาย แล้วไม่ปล่อยไม่วาง แล้วไปใช้กายนั่นทำดีบ้างทำชั่วบ้าง ใช้วาจาพูดดีบ้างพูดชั่วบ้าง แล้ววันนี้ก็ ไปยึดถือเอา เรื่องที่ทำคำที่พูดนั่นไว้ ทั้งดีทั้งชั่ว มันก็เลยเป็นตัวกรรม นำดวงจิตนี้มาเกิด ขึ้นในรูปอันนี้ กรรมเหล่านั้นมาตกแต่งอวัยวะ น้อยใหญ่ทั้งหลายให้ ก็ถึงได้เกิดมามีรูปมีร่างขึ้นมาอย่างนี้ เมื่อเกิดมามีรูปมีร่างมาอย่างนี้แล้ว ลองพากันพิจารณาดูว่า มันยุ่งยากลำบากอย่างไรบ้าง หรือมันเป็นสุขสบาย หรืออย่างไรอ่ะ การที่ ดวงจิตได้มาอาศัย อยู่ในร่างกายอันนี้นะ มันเป็นอย่างไรนั่นลองพากันพิจารณาดูให้ดี อย่า อยู่เฉยๆ การปล่อย จิตของตนให้คิดให้เลื่อนลอยไปตาม กระแสของโลก เสียมากต่อมากอันนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุ ไม่ได้รู้แจ้งในร่างกายสังขารอันนี้ ตามเป็นจริง ที่พระศาสดาทรงแนะนำสั่งสอน ให้พุทธบริษัท ลงมือปฏิบัติธรรม ก็คือพยายามสำรวมจิตของตนให้แน่วแน่อยู่ภายใน แล้วเพื่อจะได้กำหนดรู้แจ้งในร่างกายสังขารนี้ตามเป็นจริงนั่นเอง จุดมุ่งหมายที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้เอง เหมือนอย่างเช่นพระโสดาบันนะ ท่านละสักกายทิฏฐิ ความคิดความเห็นที่ว่าร่างกายหรือว่าขันธ์ห้านี่เป็นตัวเป็นตนนะ ท่านละความเห็นอย่างนี้ได้เลย การที่พระโสดาบัน จะละความเห็นอย่างนี้ได้ ก็เพราะว่า มาสำรวมจิตใจ เพ่งพิจารณาร่างกายนี้เสมอเสมอนั่นเองแหละ อ้าวบางคนก็อาจจะคิดว่าตามตำราแล้ว พอฟังเทศน์ พระพุทธเจ้าจบลงเพียงกัณฑ์หนึ่งเท่านี้ก็บรรลุโสดาบันแล้ว ก็จะทันได้พิจารณาร่างกายอะไรมากมายแล้ว ทำไมถึงบรรลุรวดเร็วอย่างนั้นได้ บางคนก็อาจจะกังขา ในเรื่องเช่นนี้อยู่นี่ จะไปกังขาอะไรเล่า เพราะว่าการสร้างบารมีกระทำคุณงามความดี ไม่ใช่ว่ามากระทำเอาเพียงชาตินี้เท่านั้นนะคนเราอะ มันก็ต้องทำกุศลคุณงามความดี มาแต่อดีตชาติหนหลังนู่น เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา หรือว่าได้พบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้มีศรัทธาเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติ กายวาจาใจของตนไปตามคำสอนนั่นนั่น แต่ว่าอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าพอที่จะได้บรรลุมรรคผล หมดอายุสังขารแล้วก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เมื่อหมด บุญวาสนาในสวรรค์แล้วก็จุติลงมาเกิดในโลกนี้ คนผู้มีบุญหรือคนผู้ที่เคย นับถือพระพุทธศาสนามาแต่ก่อนแล้ว บุญอันนั้นก็มักจะบันดาลให้มาเกิดในยุคในสมัย ที่มีพระพุทธเจ้าหรือว่า ในสมัยที่มี ศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เช่นอย่างในยุคนี้สมัยนี้ กบุญกุศลหรือว่าความเลื่อมใส ในคุณพระรัตนตรัยแต่ในอดีตนู่นเลยมันเป็นปัจจัยติดตามมา บันดาลให้ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แล้วได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ ศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย หรือบางท่านบาง คนก็ อินทรีย์แก่กล้ามาสมควรแล้วแต่ชาติก่อน พอเกิดมาชาตินี้ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เพียงกันเดียวเท่านั้น ท่านก็สามารถบรรลุโสดาปัตติผลได้ เพราะว่าแต่ชาติก่อนเข้าใจว่าก็คงได้เจริญกายคตา มา คงได้เจริญ เวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนามา โดยพิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้ ก็ดีเวทนาความสุขความทุกข์ก็ดี ตลอดถึงจิต ดวงนี้ ความคิดความนึกที่ท่านเรียกว่าธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตก็ดี เมื่อนี้พิจารณาเห็นแล้วว่าเพ่งดูจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรอ่ะ มันเป็นแต่เพียงสภาวธรรมสภาวธาตุ อาศัยซึ่งกันและกันอยู่เท่านั้นเอง นี่เมื่อมาเจริญวิปัสสนาปัญญานี่บ่อยๆเข้า อินทรีย์มันก็แก่กล้าขึ้นโดยลำดับไป เริ่มแต่สัทธินทรีย์ศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใสใน คุณพระรัตนตรัยและเชื่อกรรมเชื่อวิบากของกรรม เมื่อมีความเชื่อ ว่าทำดีได้ดีมันก็ภาคเพียรพยายามทำความดีไป สิ่งใดเป็น กรรมมันชั่วก็เพียรละเว้นไป ในขณะที่ภาคเพียรทำความดีอยู่นั้นก็มีสติกำกับด้วย กว่าความเพียรนั้นมันถึงไม่เหลวไหล เช่นอย่างเพียร รักษาศีลอย่างนี้นะ มันก็ต้องมีสติระลึกได้ก่อนทำก่อนพูดอะไร มันผิดศีลหรือไม่ผิด ถ้าไม่ผิดก็จึงทำจึงพูด ถ้าเห็นว่ามันผิดก็งดไม่ทำไม่พูด เช่นนี้ก็ถึงจะมีศีลได้ ถ้าขาดสติอันนี้เสร็จแล้ว ศีลก็ไม่บริสุทธิ์ได้เลยด่างมันพร้อยไป อย่างนั้น แม้การทำสมาธิก็ยิ่งต้องการสติสัมปชัญญะนี้มากทีเดียว นี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อมี ความเพียร นั่งสมาธิภาวนา อย่างนี้แล้วมันก็ต้องอาศัยสตินี่แหละกำกับ จิตเรื่อยไป ดังที่ ในสมถกรรมฐานนั่น ทรงแสดงให้ ทรงแนะนำให้พุทธบริษัททั้งหลาย เจริญพระกรรมฐานให้ปรากฏขึ้นในจิตใจ เช่นอย่างว่ากายคตาสติเนี่ย คำว่าตั้งสติไว้ที่กายอย่างนี้นะ เพราะการที่จิตมันจะมาเพ่งดูร่างกายนี้ได้ ก็โดยอาศัยสตินั่นแหละ กำกับจิตนี้ไว้ ไม่ให้มันเพ่งไปทางอื่น ควบคุมจิตให้เพ่งอยู่ที่กายนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียว เมื่อจิตนี้ถูกสติควบคุมไว้อย่างนั้นมันก็อยู่แล้วมันก็ไป ไม่พุ่งไปทางอื่น ก็จึงรู้แจ้งในร่างกายสังขารนี้ตามเป็นจริงได้อย่างนี้แหละ รู้ไปถึงว่าไม่ใช่ตัวตนเราเขาอย่างที่ว่ามานั่นเอง ความจริงของร่างกายนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแม้แต่ดวงจิตนี้ก็ยังทรงสอนให้ เอาสติเข้าไปกำหนดรู้ว่าไม่ใช่ตัวตนอะไร ธรรมารมณ์คือความคิดความนึกต่างๆ ที่มันคิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป คิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป อันโมนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีตัวตนอะไรเลยไม่มี นี่แหละเมื่อ เอาสตินี้เข้าไปตั้งอยู่ในฐานทั้งสี่นี้ เพียรพยายามอยู่เนี่ย แสดงว่า จิตใจที่มันเพ่งอยู่ในกายอยู่เนี่ย มันไม่ เพ่งไปในทางอื่นนะ ก็แสดงว่ามันเป็นสมาธิอยู่ในนั้นในตัวเลย ในว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในกายนั้นเพ่งดูกายอยู่เห็นร่างกาย อยู่อย่างนั้น ถ้าหากว่าจิตไม่ตั้งมั่นนะ มันจะไม่ยอมเพ่ง ดูแต่ร่างกายนั้นอยู่เลย มันก็จะเพ่งออกไปข้างนอกนู่น นั่นเรียกว่าจิตไม่เป็นสมาธิแล้ว มันถึงได้เพ่งออกไปข้างนอกอย่างนั้น นี่แม้ จิต นี่เมื่อเราเพ่ง ดูเข้าไปเห็นว่า ไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรเลยอย่างนี้จิตเนี่ย แม้ความคิดความนึกที่คิดขึ้นมาก็ไม่ใช่ เมื่อจิตไม่ใช่ตัวตนแล้ว อารมณ์ที่จิตคิดขึ้นมาก็ไม่ใช่ตัวตนอีกเหมือนกันนะ เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปอยู่นั่น นี่เมื่อบุคคลมาภาวนานะ พยายามมีสติ สัมปชัญญะควบคุมจิตประคองจิตให้เพ่งพิจารณา ฐานทั้งสี่นี้ให้แจ่มแจ้งอยู่ในใจเสมอเสมอล่ะ ผู้นั้นล่ะก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ มีปัญญาเกิดขึ้นในจิตใจ เรียกว่าปัญญินทรีย์ อันนี้เรียกว่า เราปฏิบัติไปใน แนวสติปัฏฐานธรรมทั้งสี่ การปฏิบัตินี่มันมีอยู่สองทาง ทางหนึ่งได้แก่ การเจริญสมถกรรมฐาน จนได้บรรลุ ฌานสมาบัติ นู่น แล้วก็จึงเจริญวิปัสสนาต่อ ประการที่สอง ทรงสอนให้ตั้งสติพิจารณากายเวทนาจิตธรรมารมณ์ที่กล่าวมาแล้วนั่นนะ เป็นอารมณ์ จนเห็นแจ้งชัดลงไปว่าไม่มีตัวตนเราเขาอะไรเลย แล้วบัดนี้ก็ ใช้ปัญญาสอนจิตนี้ให้ ปล่อยให้วางไม่ให้ถือมั่น ร่างกายนี้ไว้ด้วยความยินดียินร้าย ด้วยความเสียใจดีใจต่างๆหมู่นี้ อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นการเจริญสมถะวิปัสสนาไปพร้อมกัน แต่ว่าสมถะนี้ไม่ละเอียด เหมือนอย่าง ข้างต้นนั้น ตอนการเจริญสมถะขั้นต้นนั้น อันนั้นมันละเอียดสมาธิ ละเอียดเข้าไปเรียกว่าจนบรรลุฌานแหละ บรรลุฌานสมาบัติ8 การบรรลุฌานนั้นการทำสมาธิอยู่ด้วยฌานอย่างนั้นมันอยู่ได้นานแล้ว จะอธิษฐานใจนั่ง อยู่ที่เดียว2 วัน 3 วัน 7 วันอย่างนี้ ไม่โยกย้ายไปไหนเลยอย่างนี้มันก็อยู่ได้ เพราะอานุภาพแห่งฌานนะ มันทำให้ จิตนี้ไม่ไปพัวพันกับร่างกายนั้น จิตก็สงบอยู่พอจิต กายก็อยู่พอกายอย่างนี้นะ ดังนั้นเมื่อจิตนี้ไม่ไปสัมผัสกับร่างกายนั้น ร่างกายนี้มันก็ ไม่ หวั่นไหวทีนี้นะ มันก็นิ่งอยู่ได้การที่ร่างกายมันจะหวั่นไหวไปมาเนี่ย ก็เพราะอาศัยจิตนี่แหละมันหวั่นไหว เมื่อจิตเคลื่อนไหวแล้ว ร่างกายนี่ก็เคลื่อนไหวไปตามกัน ทีนี้เมื่อจิตหยุดนิ่งลงไปแล้วร่างกายนี่มันก็นิ่งไป เหตุนั้นท่านผู้ทำจิตให้ นิ่งได้ละเอียดละออลงไปเท่าไร ร่างกายนี่มันก็อยู่ได้นาน อยู่ได้นานทีเดียวไม่กระดุกกระดิก ไม่เคลื่อนไหวไปมาทางไหน อันนี้ท่านเรียกว่าอยู่ด้วยฌาน แต่สำหรับสมัยนี้นะ เข้าใจว่า คงจะยากที่ผู้ที่จะทำฌานอย่างว่านี่ ให้เกิดให้มีขึ้นได้ ส่วนมากก็มีแต่บำเพ็ญไปในทางสติปัฏฐานสี่นี่แหละ ก็เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนรู้ว่า ตนไม่สามารถที่จะบำเพ็ญฌาน อย่างนั้นให้เกิดขึ้นได้ แต่ก็ต้องหันมาบำเพ็ญสติปัฏฐาน ธรรมทั้งสี่นี้ พระศาสดาก็ยังทรงแสดง อานิสงส์แห่งการเจริญสติปัฏฐานนี้ไว้ว่า ถ้าหากว่า ผู้มีวาสนาบารมีแก่กล้าสมควรที่นี่ มาเจริญสติปัฏฐานนี้เพียงแค่7 วันเท่านั้นก็ได้บรรลุมรรคผลแล้ว ถ้าหากว่าผู้มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ ก็ ประมาณ7 เดือน ก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ ทีนี้ผู้มีอินทรีย์ยังอ่อนกว่านั้น เจริญไปก็ประมาณไม่เกิน7 ปี ก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนก็ให้พึงรู้ นิสัยวาสนาของตนเอง เมื่อตนเองไม่สามารถที่จะ เจริญ ฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นได้ เราก็มาพยายามฝึกสติสัมปชัญญะนี่ ให้แก่กล้า ให้มาเพ่ง พินิจอยู่ในอัตภาพร่างกายอันนี้เสมอเสมอ จนมันเกิดญาณความรู้แจ้งขึ้นนู่น ท่านเรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย แปลว่าฐานที่ตั้งของสติคือร่างกาย ตั้งเพ่งดู จนเห็นแจ้งวิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้ง เห็นแจ้งว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตน เมื่อมันเห็นแจ้งอย่างนี้แล้ว จิตใจมันก็ตั้งมั่นลงไปได้ทีนี้ ก็รักษาความรู้ความเห็นอันนั้นไว้ อย่าให้มันเสื่อม เรียกว่าให้ความรู้ความเห็นอันนี้ มีอยู่กับจิตใจนี่ตลอดเวลาไปเลย มันจึงทันกับความหลง เมื่อมีความรู้ความเห็นอย่างนี้ ตั้งอยู่ในจิตใจ ตลอดเวลาไปอย่างนี้นะ เมื่อเวลามีเรื่อง ไม่ดีอะไรมากระทบกระทั่งเข้า เช่นเป็นเรื่องที่มันจะมายั่วให้โกรธขึ้นมาอย่างนี้นะ มันก็ไม่โกรธแล้ววันนี้นะ สมมติว่าอย่างว่ามีใครเข้ามาด่าเข้าไปมาติเตียนเข้าไปว่าตน ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ก็เมื่อมันเคยเจริญ สติปัฏฐานอยู่มาแล้วนะอย่างว่ามาแล้วนะ มันก็กำหนดรู้ทันทีเลยเขาไม่ได้ว่าเราอะ เราไม่มีอยู่ในที่นี้เลย มันก็มีปรากฏแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านี้นะอยู่ในนี้ เขาไม่ได้ด่าเราหรอกเราไม่มีอยู่ในนี้เลย ฉะนั้นจึงไม่ควรจะไปโกรธและตอบโต้กันไป ทำให้เกิดเป็นกิเลสบาปธรรมขึ้นในใจ ผู้นั้นมันก็สงบได้ อย่างนี้แหละ ความทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจต่างๆมันก็ไม่เกิด ความโกรธแค้นต่างๆมันก็ไม่ปรากฏ ถ้าหากว่า ความรู้ความเห็นอย่างว่านี่มันแจ่มแจ้งอยู่ในใจเสมอ สติอันนี้มันก็ แก่กล้าว่องไวที่สุดเลย พอมีเรื่องอะไรกระทบ เข้ามาอย่างนี้สติมันก็วิ่งเข้าหาจิตทันที ห้ามจิตไว้ได้เลย ห้ามไม่ให้จิตมันหวั่นไหวไปตามเรื่องที่กระทบกระทั่งนั้น นี่แหละ เพราะฉะนั้นเรื่องสติสัมปชัญญะนี่จึงว่า เป็นคุณธรรมอันสำคัญมาก ให้พากันใส่ใจให้มากๆมันระลึกเข้ามาหากายหาจิตนี่เสมอเสมอ อย่าไปลังเลอย่างอื่นเลย ว่าเอ๊ะทำไมเราจึงภาวนาไม่เป็น ทำไมเวลามีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมามันถึงหวั่นไหวอย่างนั้น อย่าไปสงสัยอย่างนั้น ที่มันเป็นทั้งนั้นก็เพราะว่า สติมันอ่อนแอ ไม่ได้ฝึกสติให้ว่องไวให้แก่กล้า ไม่มันน้อมสติเข้ามาหากายหาจิต จนชำนิชำนาญไว้ คนเรานี่มันเป็นอย่างนั้นแหละ ในเมื่อเวลา อยู่โดยปกติไม่มีเรื่อง วุ่นวายอะไรเกิดขึ้น อย่างนี้มักจะ ลืมตัวเพลิดเพลิน ไม่ค่อยกำหนดพิจารณากายพิจารณาจิต อย่างนี้นะลืมตัวไปอ่ะ พอมันลืมตัวไปอย่างนั้น ในขณะเช่นนั้นเนี่ยเมื่อเวลามีเหตุ ไม่ดีอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาแล้ว รู้ไม่เท่าเอาไม่ทันแล้ววันนี้จิตใจก็หวั่นไหว ไปทันทีเลยอย่างนี้นะ นี่ได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่ ประมาทถ้าพูดถึงธรรมะปฏิบัติแล้วนะ แม้ว่าจะเป็นนักบวชบวชมาตั้งนมนานเท่าไหร่ มัน ก็ยังมีจิตหวั่นไหวอยู่นั้น ตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ ผู้มีจิตหวั่นไหวอยู่นั้นถ้าเป็น หัวหน้าหมู่คณะอย่างนี้ก็บริหารหมู่คณะไปไม่ตลอด ก่อเรื่องยุ่งวุ่นวายกันขึ้นไปเลย นั่นมันเรื่องที่ว่าจิตใจวอกแวกหวั่นไหว ขาดสติสัมปชัญญะนับว่ามีโทษมากมาย เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้มันหนักแน่น จิตนี้นะ ฝึกให้หนักแน่นหัดอดหัดทน ต่อความกระทบกระทั่งต่างๆเมื่อถูกกระทบกระทั่งมา เช่นนี้อย่าไปโทษคนอื่น อย่าไปโทษคนอื่น โทษตัวเอง ก็ตัวเองเกิดมาทำไมล่ะ เมื่อตัวเองเกิดมามีรูปมีกายนี่มาแล้ว มันก็จะต้องได้รับ รู้ สิ่งต่างๆในโลกนี้ ทั้งดีบ้างชั่วบ้างไม่ดีไม่ชั่วบ้าง เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยละจนกว่า รูปนามอันนี้มันจะแตกกระดับไป ถ้าไม่ประสงค์ อยากจะให้ได้สัม ความสิ่งที่ไม่ชอบใจในโลกอันนี้นะ ก็อย่าเกิดมา เท่านั้นเองแหละ แต่จะไปห้ามไม่ให้เกิดก็ไม่ได้สิแบบนี้ เพราะว่าตนยึดมั่นถือมั่นอยู่นี่ ในอุปทานขันธ์ห้านั้น ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางมาแต่อดีตชาติหนหลังนู่น จนมาถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังจะไม่ยอมปล่อยยอมวางอยู่อย่างนี้นะ แล้วจะไม่ให้มันเกิดมาพบกับเรื่องหมู่นี้ได้ยังไงเล่า นั่นแหละให้พากันเข้าใจ เมื่อพูดไปเรื่องอื่นมากมายมันก็ฟั่นเฟือ เราพูดกันเอาเฉพาะ ที่เป็นข้อปฏิบัติอันใกล้ชิด สำหรับที่จะทำจิตของเราให้ตั้งมั่นให้หนักแน่นนี่ดีกว่า ผู้ใดได้ฟังคำตักเตือนอย่างนี้แล้วนะ หวังว่าก็คงรู้ตัวนะ ว่าทบทวนดูตนเองว่าที่ล่วงแล้วมา เมื่อตนถูกกระทบกระทั่งอะไรจิตใจหวั่นไหวหรือไม่ ทบทวนดูสิ เมื่อรู้ว่าตนยังหวั่นไหวอยู่เนี่ยก็แสดงว่า สติสัมปชัญญะนี่ยังอ่อนอยู่ยังบกพร่อง การเพ่งกายเพ่งใจอันนี้ก็ยัง น้อยอยู่ไม่มาก เมื่อรู้ตัวอย่างนี้แล้วก็พยายามบำเพ็ญเข้าไป ฝึกสติสัมปชัญญะมันถี่เข้าไปเรื่อยๆพยายามกำหนดรู้กายรู้จิตอันนี้ ให้มากไปเรื่อยๆโดยเฉพาะนี่เป็นนักบวช ซึ่งได้อาศัยอยู่ในอรัญญิกาวาส คือ อาศัยอยู่ในป่า อันเป็นที่สงบสงัดเนี่ย นับว่ามีโอกาสที่จะได้ฝึกสติสัมปชัญญะนี่ ให้แก่กล้าได้เต็มที่เลย เพราะว่า แต่ละวันแต่ละคืนนี่ ก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งเท่าไหร่นัก แต่ถ้าว่ามันบังเกิดมีขึ้นอย่างนี้ มันก็จะได้เป็นเครื่องทดสอบ จิตใจตัวเองนะเราไม่ต้องไปโทษผู้อื่นเลย ดีแล้ว มีเรื่องกระทบกระทั่งมาเราจะได้รู้ว่าจิตนี่มันหวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหว ถ้าหากว่าอยู่ดีๆไม่มีเรื่องอะไรมากระทบกระทั่งนี่มันดีทุกคนแหละจิตใจนี่นะ ดีทางนั้นเลย แต่ขั้นพอมีเหตุอะไรกระทบกระทั่งเข้ามานั่นแหละมันจึงรู้ได้ พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสไว้นะเป็นภาษิตไว้ว่า กำลังใจนี่ พึงรู้ได้ในเวลามีเหตุ อันนี้เมื่อแปลออกเป็นภาษาไทยแล้ว ได้อย่างนี้ ดังนั้นนะ เราจะไปหวั่นไหวทำไมล่ะ จะไปหวงไว้ ไม่ยอมให้ใครมายกโทษติเตียนดุด่าว่ากล่าวอะไรเลย หวงไว้ในใจอยู่นั่นนะ พอมันหวงไว้อย่างนั้นถ้ามีใครบังเอิญใครมาดุด่าว่ากล่าวเข้าไปมันก็เดือดร้อนแล้ว นี่มันก็โมโหโทโสขึ้นมาเลย นี่เป็นอย่างนี้ แล้วอย่างนั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมยังไงได้ล่ะ จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้ภาวนาเห็นแจ้งในร่างกาย ว่าไม่ใช่ตัวตนอย่างไรได้นั่น มันถือมั่นในตัวตนอยู่ตั้ง100% นนแบบนั้นนะ นี่ต้องคิดดูต้องสำรวจดูตนของตนให้ เสมอเสมอไป ไม่มีใครเราจะมารู้เรื่องของเรา ยิ่งไปกว่าตนเองรู้เรื่องของตัวเอง ไม่มีแล้ว ตัวเองเท่านั้นน่ะรู้เรื่องของตัวเองได้ดี เพราะฉะนั้นเมื่อได้สดับตรับฟังอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้พากันตั้งใจ ฝึกสติสัมปชัญญะนี่มันแก่กล้า ขึ้นใน กายในใจอันนี้ให้ได้เต็มที่ รักษาความรู้ความเห็นที่ว่าร่างกาย และจิตใจอันนี้ไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรอย่างนี้นะ ให้ความรู้ความเห็นอันนี้มันกระจ่างอยู่ในใจเสมอเสมอไป อันนี้แหละจะเป็นทางพ้นทุกข์ภายในวัฏสงสาร ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้